ค่ะ ต่อไปในส่วนของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าแหล่งเรียนรู้ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ก็คือแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ผู้รับผิดชอบนะคะ ก็คือคุณครูบุญอ้อมสิมมาค่ะ แล้วก็นายวันชัยมารัตน์ค่ะ เรามาดูนะคะ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของเราจะแบ่งออกเป็น7ฐานด้วยกันนะคะ ฐานที่1นะคะ โรงเรือนก็คือปลูกผักประเภทผักพืชผักสวนครัวนะคะ อันนี้เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ เราจัดทำมา2ปีต่อเนื่องแล้วนะคะสำหรับศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะ มาฐานที่2ค่ะ ก็คือโรงเรือนนะคะ การเลี้ยงกบเลี้ยงปลาในบ่อหรือว่าในกระชังนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้จัดทำมาแล้วนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ ส่วนจุดที่3นะคะ ที่พักแบบพอเพียงนะคะ มาฐานที่4ค่ะ ฐานที่4นี้จะเป็นโรงเรือนไก่กบปลาเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะคะ ซึ่งในนั้นเราก็จะมีไก่แล้วนะคะ ไก่พื้นบ้านนะคะ ที่เราให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ ต่อมาก็จะเป็นฐานที่5นะคะ ฐานที่5นี้จะเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ อันนี้เราก็ได้ทำเมล็ดพันธุ์นะคะ เพาะพันธุ์นะคะ ผักเรานะคะ สะอาดปลอดสารพิษนะคะ มะละกอนะคะ อันนี้คือพืชผักสวนครัวนะคะ ต่อไปฐานที่6นะคะ จะเป็นโรงเรือนผสมปุ๋ยดินนะคะ เพื่อใช้ในการเพาะปลูกต่างๆนะคะ อันนี้เราทำเองผลิตเองนะคะ การผสมปุ๋ยนะคะ ต่อมาฐานที่7ค่ะ ฐานที่7นะคะ เป็นประเภทพืชล้มลุกหรือว่าพืชผักสวนครัวเรานะคะ อันนี้เราปลูกไว้นะคะ แล้วก็เด็กๆได้ลงมือได้ลงมาปฏิบัติกิจกรรมจริงๆ และได้รู้จักพืชผักสวนครัวเราจริงๆนะคะ มีผักสวนครัวทุกอย่างนะคะ อันนี้คือเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ที่เราใช้ให้กับเด็กๆจัดกิจกรรมนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ค่ะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหลักเมืองนะคะ เราอยู่ภายใต้การดูแลของท่านนายก เสนีจำปาเทศนะคะ โดยมีท่านรองสมบูรณ์ลุนประจักษ์ ท่านรองสง่าชัยละวิเวศนะคะ แล้วก็ท่านปลัดสิบตำรวจโทสุทธนาเติมจิต และ ผู้อำนวยการกองการศึกษานะคะ นางสาวเยาวลักษณ์แก้วลึกนะคะ เป็นผู้สนับสนุนให้การดูแลนะคะ ในการดำเนินงานในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ก็ขอจบ การบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคคัด เอา
<laughs>